สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับผมเท็ดดี้และรายการ Zad Channel ฮะสำหรับวันนี้ฮะเรานำเคล็ดลับในการตกแต่งรูปภาพโดยการใช้มือถือ Samsung และไม่ต้องใช้แอปพลิเคชันใดมาเลยนะครับ ซึ่งเทคนิคของวันนี้ที่เราจะทำกันก็เป็นในเรื่องของการลบรูปภาพครับคุณผู้ชมครับผมลบรูปภาพในส่วนของ background ออกไปครับผมเช่นตรงนี้นะฮะเราอยากจะได้รูปคุณคนนี้ครับผมเราอยากจะได้รูปคนคนนี้เฉพาะตัวของเขาเนี่ยเราต้องการจะลบเขาออกจาก background เพื่อจะเอารูปของเขาเนี่ยไปใช้อย่างอื่นครับแล้วสิ่งที่อยู่เป็น background ทั้งหมดเนี่ยไม่ต้องการใช้เราทำยังไงเราทำแบบนี้ครับผมอย่างที่อยู่ในรูปตรงนี้นะครับเรามาแตะเครื่องหมายปากกาตรงนี้ครับเมื่อแตะเข้าไปปั๊บนะฮะให้เรามาแตะตรงจุด4จุดตรงนี้ครับแตะเข้าไปโชว์เข้าไปนะฮะจากนั้นครับผมให้เลือกคำว่าบ่วงตรงนี้ครับผมบ่วงนะจ๊ะโอเคบ่วงครับป๊าบเข้าไปครับผมก็จะมีเครื่องมือให้เราเลือกอยู่3อย่างครับก็คือส่วนแรกเรียกว่าเป็นรูปร่างครับผมส่วนที่2เลือกด้วยตัวเองครับผมความแตกต่างระหว่างไอ้อัน1กับอัน2ตรงนี้ก็คืออัน1เนี่ยเราแค่วาดไปคร่าวๆเขาก็จะทำกรอบให้เราเองแต่อันที่2คือการเลือกด้วยตัวเองเนี่ยเราจะต้องเขียนเอาเองนะครับแตกต่างยังไงมาดูในส่วนวาดเป็นรูปร่างกันก่อนแล้วกันนะครับเมื่อวาดเป็นรูปร่างเนาะเราเลือกใช้อันแรกนี่นะครับผมเราก็จะแตะเข้าไปนะครับใช้นิ้วของเราแตะเข้าไปคร่าวๆครับผมไม่ถึงขนาดต้องเป๊ะเป๊ะอะไรนะรอบๆรูปที่เราต้องการจะแยกเขาออกมาครับปั๊บนะฮะเสร็จแล้วนะครับผมนี่เห็นไหมว่าตัว AI ของ Samsung อ่ะเขาจะทำการสร้างกรอบให้เราโดยอัตโนมัติครับผมนี่มันก็จะเกือบเป๊ะนะหากว่าตรงไหนที่เราต้องการเข้าไปอีกเราก็ลากเข้าไปในส่วนของส่วนเกินตรงนี้เข้าไปได้อีกครับบางทีมันก็ได้บางทีก็ไม่ได้นะแต่ในหากว่าในส่วนของนะครับผมการเลือกด้วยตัวเองครับผมมันจะเป็นแบบนี้เราจะลากเส้นต่างๆเรามานี้นะครับผมหากว่าส่วนไหนที่มันขอบขาดเกินไหมเนี่ย เขาก็จะไม่ทำการ crop หรือว่าจัดระดับให้เราโดยอัตโนมัตินะครับซึ่งผมก็แนะนำว่าหากว่าเป็นในกรณีที่เป็นรูปแบบที่มี pattern ชัดเจนและมีความแตกต่างจาก background อ่ะเลือกในส่วนวาดเป็นรูปร่างก็ได้นะครับแต่หากเป็นอะไรเล็กๆเนี่ยเราก็จะเลือกด้วยตัวเองก็ง่ายดีครับผมหลังจากนั้นครับผมหลังจากทำเสร็จเนาะเดี๋ยวกลับมาในส่วนของการวาดเป็นรูปร่างก่อนนะครับปั๊บเข้าไปปั๊บเข้าไปอ้าววาดคร่าวๆก่อนนะครับผมเดี๋ยวผมจะมีเคล็ดลับดีๆให้นะคุณผู้ชมเสร็จปั๊บนะครับให้เขาจัดการล็อกเรียบร้อยนะครับเรามาคลิกคำว่าถัดไปเลยครับหลังจากคลิกคำว่าถัดไปเรียบร้อยเราก็จะพบว่ารูปของตัวแบบของเราเนี่ยแยกออกมาจาก background เรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่เป็นไงบ้างล่ะทีนี้ครับมันยังมีเครื่องมืออื่นเพิ่มมาให้กับเราอีกทีก็คือไอ้เจ้าแถบเครื่องมือที่อยู่ด้านล่างตรงนี้นั่นแหละครับมันเป็นการสร้างขอบให้กับแบบของเราครับผมสร้างขอบยังไงอ้าวอันดับแรกเรามาเลือกสีกันก่อนเลยแล้วกันนะครับเขาก็มีสีให้เราเลือกมากมายตรงเมนูตรงนี้เราจะเลือกจากตรงนี้ก็ได้หรือว่าหากยังไม่ถูกใจนะครับผมเราก็มาแตะตรงมุมขวาสุดตรงนี้ก็จะเข้าสู่รายละเอียดของการเลือกสีที่มีรายละเอียดมากกว่านี้นะครับเช่นตรงนี้เราเลือกเป็นสี สีเหลืองแล้วกันแตะเข้าไปครับแล้วก็มาแตะที่เรียบร้อยด้านล่างนะครับจากนั้นครับผมเรามาใช้ในส่วนของเมนูบาร์เลื่อนแถบตรงนี้ครับผมเลื่อนไปเลื่อนมาได้เมื่อเราเลื่อนนะครับเราจะพบว่าขอบของภาพเนี่ยเป็นสีให้เราเลือกได้อย่างใจเลยครับผมเราจะเปลี่ยนเป็นสีอะไรยังไงก็สามารถที่จะทำได้จนกว่าเราจะพอใจครับเหมาะสำหรับการเอาไปตกแต่งต่างๆครับผมซึ่งในส่วนตรงเนี้ยมันก็จะเป็นขอบเปล่าๆไปเลยครับไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรเสร็จแล้วเราก็มาแตะที่คำว่าเรียบร้อยได้เลยครับผมจากนั้นนะฮะมันก็จะมีการบันทึกเนาะซึ่งการบันทึกตรงนี้ผมแนะนำครับให้มาแตะตรงจุด3จุดตรงนี้ดีกว่าเพราะหากว่าเราเลือกบันทึกตัวใหญ่เนี่ยมันจะบันทึกซ้ำลงไปในรูปเดิมมันก็สามารถเอากลับมาแก้ไขได้นะแต่หากว่าเราแตะตรงจุด3จุดเนี่ยแล้วเราเลือกบันทึกเป็นสำเนาตรงนี้นะครับผมมันก็จะไม่ไปยุ่งกับรูปเก่าเราจะไปตกแต่งอะไรเขาอีกหลายอย่างก็สามารถทำได้ทีนี้เราก็ได้รูปแบบนี้แล้วครับแล้วเราจะเลือกเอาไปส่งไลน์หรือว่าจะเอาไปตกแต่งรูปอื่นๆก็สามารถใช้งานได้เช่นกันครับผมหากว่าส่งไลน์แล้วเป็นยังไงมาดูซิส่งไลน์แล้วเป็นยังไงปั๊บเข้าไปนะครับปั๊บปั๊บปั๊บ ส่งเข้าไปก็จะได้รูปแบบนี้แล้วครับแม้ว่าจะเป็น background สีขาวแบบนี้นะแต่เวลาเราใช้จริงๆมันจะแยกออกไปเลยครับเราสามารถจะก๊อปไปวางในส่วนของอื่นๆได้ครับเหมาะสำหรับการสร้างการ์ดวันเกิดต่างๆครับอวยพรปีใหม่หรือทำอะไรได้เยอะแยะมากมายเลยครับการ์ดกิจกรรมต่างๆก็เอาไปทำงานใช้งานได้ครับผมและสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมและติดตามเราครับสวัสดีครับ